ถ้าคุณมีใครคบอยู่คบใครอยู่ มีโอกาสแบบนี้นะ คุณอาจจะถูกเทนะ ถูกคนนั้นเขาเท เพราะเขาเจอคนใหม่ สำหรับคนโสดมีโอกาสถูกเท คุณเบื่อสถานการณ์เช่นนั้น คุณอยากจะ อยากจะ move on แต่ยังทำไม่ได้สักทีหนึ่ง เบื่อที่จะอยู่ณจุดจุดนั้น บางคนรู้ถึงขั้นว่าเขามีคนที่สาม อยากจะให้เขาเลือกและเขาไม่เลือกคุณนะ โอ้โห วันนี้เป็นเรื่องที่หนักหน่วงสำหรับคนเกิดวันพฤหัส เอาใหม่ เราคุยกันในลักษณะของคนที่มีครอบครัว ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้วคุณมีปัญหา ขอให้นึกถึงบางอย่าง นึกถึงครอบครัวหรือสิ่งดีๆที่มัน เราอยู่กันมานาน บางทีความหลงมันเป็นเรื่องของความลุ่มหลง ก็อาจจะต้อง พูดยากนะ <laughs> ถ้าเราเป็นคนมีคนอื่น เราก็จะเลือกว่า เลือกชอบใครคนปัจจุบัน แต่ถ้าเรามีลูกที่จะต้องดูแล เราอาจจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัวของตัวเองนะคะ แต่ถ้าถ้าเขาต้องการจะจบกับคุณแล้ว อย่าไปยื้อ อย่าไปยื้อ ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อเขาหมดรักเราแล้ว มันก็ทำได้เพียงแค่ตัดใจแล้วก็มองหาสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ไม่ใช่วันที่ดีสำหรับคุณนะคะ